<laughs> ทอดไข่
ไข่
ทอดไข่เจียวราดข้าวเลยแพรว่า
น้ำแซ่บ
ทอดให้ลูกกินด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ ไข่สองใบทอดกินสองคน พ่อก็มีอีกสองใบ
พ่อก็มีแล้วไงนั่นสอง
ไม่ใช่ อันนี้ไข่มันมาตั้งแต่เกิด ซื้อไข่มายี่สิบบาทได้สี่หน่วยพี่น้อง ทอดแพรว่าทอดกับลูกกินนำกัน ส่วน เอ่อ ตาหน่อยเพิ่นให้สองหน่วย ทอดกินผู้เดียวโลดว่าซั่น หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้อง อืม ซื้อไข่มายี่สิบบาทสี่หน่วย หน่วยละห้าบาท อืม
ไข่เดี๋ยวนี้กับแพง
ใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องหรูหรา แค่ไข่เจียว คนละใบก็อิ่มแล้ว เอาอะไร <laughs> แม่ทอดไข่อยู่ อืม โอเค
แค่นี้แหละ
ได้เข่า อุ้ย ได้ไข่เจียวแล้ว
ไปกินข้าวด้วยกัน
จ้า เพิ่นหุงข้าวไว้พี่น้อง อู้ย ข้าว เพิ่นสิตักไปป้อนลูกเพิ่นนำนะ แต่หน่อยตำน้ำพริกให้เพิ่นแล้ว กินเลยแม่ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่า
โอ้มันคือสิกินหลายแท้
ตอนแลงพวกเจ้ากินข้าวกับหยังบางเที่ยก็บ่ได้ถ่ายคลิปแหม
เอาไปที่เบิดแล้ว
เอ้า <laughs> ข้าวเหลืออีกนั่นหนึ่งดอก ทนเอา
เดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อน
น้ำพริกบ่ใส่บ่
บ่จะป้อนลูกก่อน
อ๋อ จะป้อนลูกก่อน เหยาะน้ำปลานี่หอมครับผม
น้ำปลา
น้ำปลาแพรว่า รูดมา เอาสำหรับไว้กินกับข้าวเนาะ นี่แหละ ไป
กินข้าว
น้ำพริกบ่เอา อ๋อ ป้อนข้าวลูกก่อน เนเน่กินข้าวลูก เอา สวัสดีป้าป้าน้านาก่อนลูก
แม่สวัสดี
เอา กินข้าวก่อน สวัสดีปะสวัสดีป้าป้านานาก่อน
ไม่สวัสดี
เอาไม่ทำไมไม่สวัสดีล่ะ ฮะ
ก็เนเน่จะเป็นเด็กเกเรไงพ่อ
อ๋อเนเน่จะเป็นเด็กเกเรใช่ไหม
ใช่ ใช่เนเน่จะเป็นเด็กเกเร
ฟังก่อน ถ้างั้นเป็นเด็กเกเรนะ จะเป็นเด็กเกเรให้ป้าป้านานาไม่รักนะ น้อง
เบาก่อนนะนี่จะเป็นเด็กเกเรแล้ว
จะเป็นเด็กเกเรแล้ว สวัสดีก่อนถ้างั้น เนเน่ สวัสดีป้าป้านานาก่อน โอ้โอ้ผ่อนเสียง
เบาลงอีกเบาลงอีก
พอแล้ว สวัสดีป้าป้านานาก่อน
ทำดีๆทำนอนกินไม่ได้จะเป็นงู
ทำดีๆ
สวัสดี
เอาโทรศัพท์วางไว้เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วสวัสดีดีๆ
สวัสดีค่ะ
เนเน่ทำอะไรคะบอกป้าป้านานาด้วย
แต่ค่ะว่า
กินข้าวกับอะไร
เราเข้ากับใครนะ
พูดดีๆถ้างั้นเป็นเด็กเกเรนะ
ถ้าพูด ถ้าพูดอย่างนี้ โทรศัพท์ก็ไม่จะให้ไม่ให้ดูแล้ว โอเค พี่น้องเฮ้ยผู้ใดวะ
นะ อ้ำ
ผู้ใดวะ อ๋อพ่อใหญ่พ่อใหญ่รัฐ
เปิด
ลูกเขยพ่อใหญ่เกตโอเคครับผม
อ่ะ
ไปก่อนป้อนเขานี่นี่เดี๋ยวแม่เพิ่นก็จังสิกินกับน้ำพริกกะปิ
อะไร
เนาะ
ไม่อยาก
มืดแล้ว
อ่ะ
มื้อนี้ตาหน่อยว่าสิไปบ้านพ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ไป มื้ออื่นเช้าก็สิไปอีกกันละเนาะโอเคครับ
ส่งนี่นี่ไปโรงเรียนแล้วหมดแล้ว
ฮะ
ส่งนี่นี่ไปโรงเรียนแล้วหมดแล้ว
ส่งนี่นี่ไปโรงเรียนแล้วก็ยามมื้อแลงก็จะไปเอาสวดอภิธรรม โอเคครับ ไปก่อน สวัสดีครับแม่เอากินน้ำพริกบ่โอ้น้ำพริกกับสตอตาหน่อยตำน้ำพริกให้แพ้ว่ามึงสีสันหมูยอก็มีเด้กินบ่บักเขียปอก็มีนะแม่
ก็จะกิน
คุกเข่าอื้อนี่
ไปพี่น้อง
แกะแกะคุกเข่านะแม่นะ
กินเขาวก่อนจ้ะ
โอเค
ใส่หรอเขาเขียวทุ่งมะเขืออยู่เสร็จบ่
ทุกมาเขียอยู่ข้างล่าง
โอ้ยข้างหัน
ไป ไป
กินได้นี่ละ
ครับ บ๊ายบาย